รอย คีน อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แนะนำเควิน เดอ บรอยน์ เพลย์เมกเกอร์คนเก่งของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ให้ข้ามฟากย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังหมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าซัมเมอร์นี้ พร้อมย้ำว่านักเตะระดับนี้ยังเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายและไม่ต้องยุ่งย้ายบ้านให้เสียเวลา ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมครับประกาศชัดเจนแล้วว่ากำลังจะอำลาซิตี้หลังสิ้นสุดสัญญาในซัมเมอร์นี้ สิ้นสุดช่วงเวลา สิบ ปีที่พาเรือใบสีฟ้ากวาดแชมป์มากมาย หลังการยืนยันการอำลาครับหลายสโมสรทั้งในยุโรป เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ และลีกซาอุดิอาระเบีย ต่างเตรียมยื่นข้อเสนอให้นักเตะพิจารณา แม้อายุจะมากขึ้นครับ แต่ประสบการณ์และฝีเท้าของเดอ บรอยน์ยังมีค่าสำหรับหลายทีม โดยรอยคีนนั้นกล่าวผ่านสื่อว่า เดอ บรอยน์ไม่จำเป็นต้องมองไกล เพราะการย้ายข้ามจากซิตี้มาแมนยูน่าจะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ถ้าเขาย้ายไปแมนยูเขาไม่ต้องย้ายบ้านเลย มันสะดวกมาก เรารู้ว่าซิตี้มีนโยบายเข้มงวดกับนักเตะที่อายุเกิน สามสิบ ปี แต่ถ้าเดอ บรอยน์ได้โอกาสครองบอล เขาพร้อมจะลงโทษคุณได้ในพริบตา แม้คุณจะพยายามหยุดเขา แต่ในบางพื้นที่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เลย แม้ว่าจะมีข่าวว่าสโมสรในสหรัฐและซาอุครับพร้อมทุ่มข้อเสนอก้อนโตล่าตัวไปร่วมทัพ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเดอ บรอยน์เองก็ยังอยากเล่นในลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างพรีเมียร์ลีกต่อไป หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจและตรงกับความต้องการทั้งในด้านกีฬาและชีวิตครอบครัว การย้ายข้ามจากเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปอยู่กับแมนยูก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ลงตัวที่สุด เพราะไม่เพียงแต่ได้เล่นในลีกระดับท็อป แต่ยังช่วยให้เดอ บรอยน์ไม่ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ครั้งใหญ่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ